Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still
โดนไหม โดน
I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick.
โอ้โห อยู่ คันเนี้ยอยู่แน่ ไม้เดียวเลย
And moving on to my prime, just quit my
ไซส์ปลาเค็ม
I'm rocking,
มัน 2 ขีดได้
'cause it's shocking, dropping
เสียดายตัวเล็ก
top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
อยู่ไหม อยู่ เห็นไหม ก็เห็นไหม
Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, I got it.
เรียบร้อยครับ
I will not quit, I'm on it. Never
ตรงคอครับผม
Got the block lit, I'm
มาดูกันครับว่า จะได้แต้มแรกให้กับไอ้คันอ่อนๆคันนี้ไหม โอ้โหเลาะริมจัด วันนี้ผมก็มาครับลุงผม ลุงผมก็บอกว่า เฮ้ยเฟรมสระหลังบ้านมันก็กัดนะ นี่เรามาดูกันว่ากัดจริงหรือเปล่า แต่จริงก่อนหน้านี้ผมก็ไปตกมา แต่ไม่กินแดดมันร้อน ก็เลย ลุงเขาชวนมาตอนเย็นพอดีก็เลยออกมาสักหน่อยเผื่อได้ตัวเผื่อมีคลิปไปลง มาเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้สักแต้มไหมเย็นเนี้ยเนี่ยตอนนี้ประมาณ 4 โมง 4 โมงจะ 5 โมงแล้ว พยายามตรงนี้สักมาเดี๋ยวเปลี่ยนที่ละไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าไปเดี๋ยวย้ายที่ยืนตีที่มันถนัดถนัดด้วย โอ้ย กัด โดนไหม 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 โดน โดนไหม โดน โอ้โห หลุด หลุด โอ้โห หลุด
หลุดได้ไง
นั่นน่ะสิ ว่าคันมันอ่อนด้วยอ่ะ
มันหลุดตรงไหนอะ
นี่ตรงนู้น ส่ง มันกัดไปแล้ว เอ้ย ตีไปแล้ว มันกัดไปทีแรกไม่โดน กัดทีสองซ้ำ เดี๋ยวก่อนลุงส่ง ไม่กัดแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า โอ้โห เสียดาย พุ่งออกมากัดจากป่าไม้เมื่อกี้ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ไกลมากเลย โอ้โห เสียดาย ไกลจัด วิทย์ไม่ถนัด โอ้โห อยู่ คันเนี้ย อยู่แน่ อย่าหลุดนะ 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 ขอร้องละ อย่าหลุด เออ โอ้โห หลุดบนบกพอดี เห็นไหมเนี่ย ไม้เดียวเลย ไซส์ปลาเค็ม มัน 2 ขีดได้ แหม เสียดายตัวแรก ตัวแรกตัวใหญ่อะ โอ้โห เรียบร้อย ไอ้ขันอ่อนเรา มีแต้มแล้ว ครับ 8 ต่อ 15 ยังอ่อน วัดไกลๆนี่แทบไม่ติด อุ้ย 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 ลุงผมก็ตีก็ดี ผมตีกบ ตีโคตรยากเลยอะ วันนี้น่าจะได้แค่แต้มเดียว ดูจากทรงแล้ว เขาก็จะ 6 โมงแล้วครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวอีกสัก 10 นาที อีก 10 นาทีผมจะกลับแล้ว ถ้าไม่ได้ก็คลิปนี้ก็จะได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบพาไปตีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละ พาไปตีอ่ะ ไปลองสิ โอ้ย ติดแล้วติดต้นนี้ด้วย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ อยู่ไหม อยู่ กลืนยัง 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 กลืนหรือยัง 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 หรือยัง อยู่ไหม อยู่ อยู่ไหมเนี่ย ไม่ติดนะ ผมว่าแล้วต้องไม่อยู่ ต้องไม่อยู่แน่นอนเลย <laughs> เว้ย ผมคิดไปแล้วล่ะว่ามันต้องไม่อยู่ เอาละ อยู่ไหมไม้เนี้ย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหม ไม้เนี้ย อยู่ไหม อยู่สิน้องๆ มาให้แก้มือ นี่ครับ ไซส์ปลาเค็ม ได้อยู่ เนี่ย เห็นไหม กล้องเห็นไหม แต้มที่สองครับ โอ้โห ดู ดู เกี่ยวแค่ ดีนะไม่หลุด เกี่ยวนิดเดียวเอง โอ้โห นะครับ แต้มที่สองครับ นี่ครับผม แต้มที่สองเรา ตอนแรกผมนึกว่ามันมากัดทิ้งแล้ว แต่มันไม่อยู่ แล้วมากัดซ้ำในน้ำ ผมก็เลยส่งนาน นานไปหน่อย ก็เลยไม่ติดนะ ไม้แรกที่วิดไป แล้วไม้สองตีไป โอ้โห กัด กัดเฉย กัดก็โดนสิครับ กัดก็โดนสิครับ โอ้ อันนี้ยังไกล ไม้นี้ ไม้นี้ยังไง ไม้นี้ โอ้โห ออกมากัดเฉยๆครับ เหมือนปลาระแวงเลยอะ โอ้โห พุ่งออกมากัดจากปลา แต่ไม่ติด ไม่ติดได้ยังไงเนี่ย อือหือ มึงเอ้ย กัดแล้วปล่อยเลย ไม่ดี โอ้โห ไม่ได้ส่งครับ เมื่อกี้เห็นมันลอยอยู่ ม้วนตัวกลับมากัด ตับ อื้อหือ เฮ้ย สี่ไม้ติดแล้วนะ เฮ้ย ที่กัดเนี่ย เอ้ย สองไม้ติดดิ ถ้าไม่นับไอ้ตัวที่ได้อะ เปิดการ์ดเลยเราอะ ถ้ากัดนี่เฮี้ยนจัดเลยนะ ปลาบ่อเนี้ย แล้วถ้าผมลองตีกลางน้ำล่ะ ไม่มีฮะ แต่อยู่ตามในป่า อยู่ตามในป่าเยอะอยู่นะ ปลาพวกเนี้ย นี่ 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 เฮ้ย เอ้ย มันลอย มันลอย มันเหมือนมันจะกินอะ คิดไปเองปะวะ แต่ปลาช่อนบ่อนี้เยอะนะ ทางข้างไม่รกน่าจะตีได้แทบทุกมุมอะ แต่ข้างๆมันรกไปนิดนึง นู่นน่ะ ตามใต้ต้นไม้ตามอะไร น่ามีตัว แต่มันตีไม่ได้เลยสิ กัดใกล้ๆ เลย กัดใกล้ๆ เลย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า กัดตรงนี้เนี่ย กัดอย่างใกล้อ่ะ นึกว่าจะซ้ำ กัดโคตรใกล้อ่ะ แต่เสียงเหมือนซ้ำเลยนะเมื่อกี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันมองไม่เห็น ผมก็มองไม่เห็น เรียบร้อย เรียบร้อย กินหรือเปล่า กินหรือเปล่า ฮะ เรียบร้อยครับ ติด อยู่ อยู่ด้วย อยู่ด้วย โอ้โห ลึก บอกเลย <laughs> โอ้ย แต้มที่ 3 มาแล้วครับผม ตีอยู่นาน นี่ แต้มที่ 3 มาแล้ว เห็นไหมครับ กล้องเห็นไหมครับ นี่ ได้อยู่ 3-4 ขีดอะตัวเนี้ย ดูดิ โอ้ เต็มคอ เมื่อกี้ส่งไปครับ ไม่นึกว่าคิดไปเอง ไม่รู้กล้องไม่น่าเห็นนะผมว่า โอ้โห สุดยอดนะ ตัวนี้ประมาณ 3-4 โลแหละ อุ้ย ไม่ใช่ 3-4 โล 3-4 ขีดแหละ โอ้โห ลงคอครับ ลงคอครับ ดู นี่ลงคอครับผม เมื่อกี้ลุงเรียกด้วย ลุงชวนกลับบ้านแล้วด้วย ไม่คิดว่าจะได้เพิ่ม อื้อหือ ออกไงวะเนี่ย แป๊บนึง ครับ แป๊บนึง เดี๋ยวตัดก่อนก็ได้ ไปออกที่บ้าน โอเคครับ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปตกที่ไหน เอ้ย พาไปตีที่ไหน เดี๋ยวมาติดตามนะครับ วันนี้เดี๋ยวต้องเดินกลับบ้าน ไปเอาเหยื่อออกจากปลาก่อน ขอบคุณครับ